ใครรักจันต้องโหวตเองใช่ป่ะ พูดรักจันต้องโหวตเองเนาะ
ความเหงา
รักจันต้องโหวตเอง
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบสูงเลย
ไป
ความเหงาความเหงาความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
สอง
หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนดาวรา คนเหงาย่อมเข้าใจ คนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มบ่าวสาวปานสูงไปปะหนุ่มบ่าวสาวปาน
จะรู้กันเหรอ
บ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหดตึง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 
ลองลองให้ท่อนฮุกก่อนเดี๋ยวประสานให้โมดีให้
เอ๊ะถ้าลงมาไง ความเหงา
เออ
ความเหงา ความ
ที่ไหนกัน
ความเหงาความเหงาเป็นขั้วบวก ความเหงา
กัน
ความเหงาเป็นขั้วบวก ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ ความเหงา
อ่ะตาเลย
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนดาวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
ไม่คืออย่างนี้จันแกอย่าจำเป็นโน้ตเว้ยจำเป็นแบบคู่อ่ะเข้าใจป่ะรู้ความรู้สึกแล้วแบบพอเปิดเพลงคีย์ไหนมันก็จะร้องได้เข้าใจป่ะ ไม่ใช่คืออย่าจำเป็นแบบ ความโน้ตนี้อะไรมาก็ลองวันนี้คือต้องจำว่า
เคยจำไม่ได้จำไม่ได้
สมมติว่าคิวร้อง ความ แกก็ต้องหาโน้ตแรกให้เจอไม่ว่าจะเป็นไหน ความ ความ
ความเหงาเป็นคู่
คือทุกครั้งที่
เห็นไหมหาไม่เป็น คุณเอาใหม่พี่เอาดิ
เข้าใจป่ะคือไม่ว่าเขาจะเปิดคีย์อะไรมาเราต้องร้องได้เพราะว่าเรารู้
มาพี่เราใช่ไหม
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบอ่ะร้องให้ภาษาเนี่ย
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ไอ้แกลองร้องเมโลดี้
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ร้องเมโลดี้จริงๆดิร้องแค่ปกติดิ
อ๋อความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
อ่ะค่ะ
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้
แกร้องเมโลดี้เพี้ยนน่าจัดไม่เล่นแล้วอ่ะอีกไม่สนุก
ไม่เอามาเอาทำ
ร้องเมโลดี้เพี้ยน
พี่ไม่ต้องแบบหน้ากันเนี่ยพี่ก็แบบแค่เล่นแบบ อะไรแบบนี้ก็ได้แบบไม่ต้องแบบ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อย่างนี้อย่างเดียวไง
ยังนึกไม่ออกทำอะไรคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ไกลจุง
ทำหน้าแบบนี้ก็ได้
ของเรายังดีใช่ไหม
ลืม
กันใช่ไหม ความรักของเรายังแค่นี้เลย
ยังเดี๋ยวนี้ครูตัดออก
เหรอ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า กับความรักของเรายังดีใช่ไหม แมนยัง
มันยังดูแบบไม่นั่นเท่าไหร่อ่ะมันต้องแบบเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้
โอเค
เดี๋ยวค่อยแก้
ตอนไหนแล้ววะเนี่ย
บอกกับฉันว่าใจเธอคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
อย่าเพิ่งแกเพิ่ง อันเนี้ยไม่อันเนี้ยขาเขาต้องอยู่ตรงนี้ไม่งั้นมันจะบังไอเนี่ย
รองเท้ามันลื่นใช่ไหม หรอ
เข้าใจ
ได้ต้องถอดรองเท้าไหมมันลื่นมากเลยนะ
เอาใหม่
รอบสุดท้ายก่อนนอน พอยัง
เออมันเกือบจะเท่แล้วพี่มันยังขาดอะไรสักอย่างเอาใหม่เปิดใหม่
เหมือนขาดไหล่อ่ะ ครูบอกอย่าได้ไหล่อย่างนี้
เอาใหม่ ลองทำดูทั้งเพลงเลย ยกมือขึ้นอย่างนี้ อะไร ทำอันนี้ไปก่อน
เออทั้งเพลงเลยเหรอ
เอาให้เท่ ดูตัวเองอ่ะ เอาหน้าด้วยแบบ หัว
เออไม่ใช่ท่านี้เท่าไหร่เลย
เกือบแล้ว เปลี่ยนมือบ้าง หลังอย่าค่อม ลง
ฟรีไปแล้วกัน
มันเกือบได้แล้วนะแต่ว่าเหมือนเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เอามือกระดก
กับฉันได้ไหม ที่มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้ตอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน จะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาแต่เธอไม่ทำให้ฉันต้องใจ เธอขอให้ใจพูดฉันนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวมาหนึ่ง เดี๋ยวมาซ้อมอีกรอบแป๊บนึงเอาไปเก็บก่อน พี่ปูอาบน้ำแล้วใช่ไหมอ่ะ
อืม
แป๊บนึงเอาไปเก็บก่อน
ไหน กับความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม กับความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
อุ้ยเรามาหาเพลงร้องกันเถอะ
เก็บ คือเขาเก็บตังค์แกดัดฟันคือมัน ห่างไกลมาก
อุ้ยมันมีอ่ะ อยู่ที่ใต้สะพานลอย ไม่แน่ใจว่าของคาราบาว พี่เพลงเนี้ยอยู่ที่ใต้สะพานลอ
พอแล้วเดี๋ยวปวดหัวอีกเมื่อกี้คริสติน่าก็ตั้งนานโห
ย อ๋อไอ้ทุยนอนตายอยู่ที่